สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้จะชวนพี่ๆมาทำสละลอยแก้วทานกันสำหรับสละที่หนูใช้วันนี้เป็นพันธุ์สุมาลีได้มาสดๆใหม่ๆนะคะเป็นฤดูกาลแรกของปีหกสี่เลยเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ พวงใหญ่มากเดี๋ยวหนูจะเลือกแต่ลูกใหญ่ๆเนื้อเยอะๆนะคะ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือหน่อย หนามค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าไม่ระวังนี่ก็ หนักอยู่เหมือนกันนะคะ หนามเยอะมาก สำหรับสละพันธุ์นี้นะคะเนื้อค่อนข้างที่จะเยอะมีกลิ่นหอม นำมาทำสละลอยแก้วจะอร่อยมากๆเลยนะคะ ขนาดใส่ถุงมือมันยังทิ่มเลยนะคะเนี่ย พี่ๆดูค่ะเนื้อสวยมากเลยนะคะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มากสำหรับพันธุ์นี้ พอเราปอกเปลือกได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอกข้างนอกออกนะคะ มันจะมีเปลือกหุ้มของเขาอยู่ แบบนี้ค่ะลอกออกเลย ใช้มือลูบนิดๆหน่อยๆนะคะก็ออกแล้ว เห็นไหมคะเขาก็จะเงาสวยสำหรับขั้นตอนการคว้านนะคะก็จะมีน้ำใส่ในกระมังตามด้วยเกลือนะคะเราจะแช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้ดำ สำหรับมีดที่ใช้ก็จะเป็นมีดแกะสลักแบบนี้นะคะ ลูกของเขาก็จะประมาณนี้เนาะเราก็จะผ่านะคะ ผ่าข้างบน ใช้มีดนะคะสอดเข้าไป ทำทีละฝั่งนะคะ แต่ต้องใช้มีดค่อนข้างที่จะคมหน่อย ค่อยๆทำนะคะเดี๋ยวเขาช้ำ ก็ถ้ามีดมันคมจนเกินไปเดี๋ยวจะโดนมือ ค่อยๆเลาะนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็จะทำอีกด้านหนึ่งผ่าเหมือนกันค่ะ สอดมีดเข้าไป แล้วก็เลาะนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ดันเมล็ดออกแบบนี้ค่ะ ง่ายมากๆเห็นไหมคะ แช่ในน้ำเกลือเลยค่ะ แช่น้ำเกลือเขาก็จะสวยสีก็จะไม่ดำ ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปล้างน้ำเกลือออกนะคะประมาณสองน้ำ ใส่น้ำลงไปประมาณสองแก้วค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ประมาณแปดสิบกรัมถ้าชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ใส่ใบเตยลงไปเพื่อกลิ่นหอมค่ะ ในส่วนของสีและกลิ่นของใบเตยเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็น ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ แต่เราต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะนำไปแช่ในตู้เย็นเย็นๆ เดี๋ยวเราค่อยมาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ สละ ลอยแก้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แช่เย็นไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกัน แช่เย็นๆนะคะ อร่อยมากเลย ช่วงนี้หน้าร้อนด้วย ทำไม่ยากนะคะ ลองเอาไปทำขายดู ถ้าต้องการเปรี้ยวกว่านี้ก็ใช้สละพันธุ์อื่นก็ได้นะคะ สุมาลีเขาจะออกรสชาติหวาน ไม่ค่อยเปรี้ยวมากเท่าไหร่ ลูกหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยค่ะ สละ ลอยแก้วของเรานะคะ หน้านี้ก็ลองไปทำดูค่ะ หวานชื่นใจ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ